ที่เธอทำให้
เสแสร้งก็คือทำจนรู้สึกว่าโหชอบมากๆ ไม่ได้คิดว่ามันจะไปอยู่บนชาร์ตหรืออะไรเลย คือมันเปลี่ยนชีวิตของวงเลย ทรงอย่างแบดอะไม่พยายามทำให้ mass แต่ทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่าเราอะอินมากที่สุด hype มากที่สุดอะไรเงี้ย มันก็เลยเกิดเป็นเพลงนี้ขึ้นมา วิธีคิดของเราก็คือไม่ได้คิดจากการทำยังไงให้ mass แต่ทำยังไงให้โดนใจตัวเรามากที่สุด
ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอมาดู bad boy bad boy ทรงยัง bad sad ยังบ่อยปล่อยเธอไปก็ไม่นุ่มนุ่มปล่อยพวกเรา
สวัสดีครับผมเซนครับ
สวัสดีครับ ผม ฮาย Paper Planes ครับ ที่มาที่ไปคือเล่น ไอ จี แล้วก็เลื่อนไปเจอ story ของเพื่อน แคปชั่นประมาณว่าแบบว่าทรงโคตร bad sad โคตรบ่อย เรารู้สึกว่า โอ้โหคำนี้มันเด้งดี เอาไปเขียนเพลงดีดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เพลงนี้เป็นเพลงที่เหมือนแบบมี topic ในใจเฉยๆว่าเอ้ยคำมันดีว่ะเป็นวลีที่แบบติดปากดีอะไรอย่างงี้
แล้วก็จังหวะไปทำ Song Camp ไปจบอัลบั้มกัน เอาเพลงเนี้ยมาทำเป็นเพลงแรกทำจบภายในวันเดียวเลย
วันเดียว
นอกจากว่าทรงอย่างแบดมีทรงอย่างอื่นด้วยไหมครับ
ทรงอย่างง่วงร่วงอย่างบ่อย
ร่วงอย่างบ่อย
ทรงไม่ง่วงเยี่ยวม่วงได้ไง
เฮ้ย
ก็คนนี้
บรรยากาศตอนทำอ่ะมันคือมันค่อนข้าง hype กัน เพราะว่าเราอ่ะไปทำกันทั้งวงแล้วก็มีมึงกับกูอะ <laughs> ทั้งวง
อืมก็คือเราหยุดงานทัวร์เลยครับช่วงช่วงช่วงอาทิตย์นั้นอะไรเงี้ย
เราหยุดงานทัวร์เลยครับไม่รับงานเลย แล้วก็มีพวกแจ๊สมือกลองเก่าไป แล้วก็technician ผู้จัดการ แล้วก็ทีมพวก sound engineer แล้วคือวันที่ทำเพลงเนี้ยคือทุกคนแม่งแบบกระโดดโลดเต้นกันแบบ
อืม
แบบสนุกมากอ่ะแล้วแบบว่ามันก็เลยคิดว่าเพลงเนี้ยแหละแม่งคือเพลงที่ใช่
เรามาพูดถึงความน่าสนใจของดนตรีเพลงนี้บ้างมันมีความน่าสนใจยังไงบ้างครับผม
จริงๆ มันเป็นสิ่งที่พวกเราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว
อืม
pop punk emo trap เราก็พยายามผสมไปค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า context หรือว่าประโยคที่เราหยิบมาใช้อ่ะมันให้ความแบบว่ามัน sad แต่มันไม่ได้แบบ sad แบบ down หรือว่าอะไรเงี้ยมัน sad แบบคน cool ๆอ่ะขี้เล่นเออสนุกสนุกขี้เล่นมันมันเล่าได้หลายแง่ครับจริงๆเหมือนกับว่ามันเป็นในแง่ของคนคนที่เหมือนกับว่าถูกตัดสินภายนอกก็ได้
สนุกสนุกขี้เล่นอะไรเงี้ยครับ
อืม
ถ้าเกิดมองไปในในตัวเนื้อเพลงจริงๆมันเหมือนกับว่าคนที่ดูแข็งแรงก็อาจจะมีมุมอ่อนแอได้
แล้วเซนนะครับมีประสบการณ์ไหมครับเรื่องประมาณนี้
ก็
เกรงใจคนที่บ้านหรือเปล่า
<laughs> แต่เราก็พูดในในในแง่ของ
พูดแบบเท่าที่พูดได้อะ <laughs> ไปบีบคอ
<laughs> เจอกัน TikTok
<laughs> จริงๆ พวกเราเป็นคนแบบ chill อะปัญญาอ่อนเลยแหละ
อืมเกมเกียน
ผมพวกผมเป็นคนที่ถ้าเกิดคนส่วนใหญ่ที่ที่รู้จักแล้วอะพอได้คุยกันจริงๆแล้วจะรู้ว่าเลยว่าแบบไม่ได้เป็นแบบ look เลย จริงๆ แค่สักกลบเกลื่อนความแบบความปัญญาอ่อนไว้อะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
จริงๆมันคือเหมือนหนังชีวิตเลยของผมอะคือออกจากบ้านมาแล้วแบบไม่มีอะไรเลยอะแบบหนักมากแต่ตัวเองอะมีอีโก้ว่าแบบว่าไม่อยากกลับไปที่บ้านเพราะว่าเราอยากสร้างฝันของตัวเองใช่เพราะถ้าเรากลับไปที่บ้านเราจะรู้สึกว่าเราจะได้วิธีคิดเดิมๆเพราะ
อืม
อืม
เราอยู่กับยายเขาก็จะให้วิธีคิดแบบเราแบบเอออยู่ที่มันแบบว่าพอตัวอะไรเงี้ยแต่
พอดีพอดี
อืม
เราอะมีความแบบอยากจะโตขึ้นแล้วค่อยๆขยับไปเรื่อยๆเล่นกลางคืนไปเป็นนู่นนั่นนี่จนขยับมาเป็น technician แบบเซ็ตของยกของให้วงซิลอะไรเงี้ยเริ่มเช่าห้องที่ดีขึ้นจากห้องแบบหลักแปดร้อยเริ่มมาเป็นสองพันเริ่มไปอยู่คอนโดเริ่มอะไรเงี้ยก็เริ่มทำงานเบื้องหลังเรื่อยๆจนแบบว่ามาเป็นศิลปินมาเป็นโปรดิวเซอร์เริ่มซื้อบ้านซื้อรถเองอะไรเงี้ยใช่ถ้าแบบเล่าแบบรวดเร็วแบบตลกตลกนะหาเหรียญกินมาม่าชีวิตมันขนาดนั้นเลยเหรอเฮียของจริงคือหาเหรียญกินมาม่าจริงๆเออมันเหมือนดูแบบว่าเอ้ยออกรายการหน่อยก็เอาหน่อยวะแต่แม่งคือเรื่องจริงเลย
มันดูเหมือนมันดูเหมือนเราหา story มาเล่าอะไร <laughs> ผมรู้สึกว่าผมกับฮายอ่ะที่ที่ทุกวันนี้มันเข้ากันได้เพราะว่าเหมือนมันโตมาแบบมีความคล้ายๆกันในตอนโตคือเหมือนแบบพยายามผลักดันตัวเองขึ้นไปในอีกจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าอยากให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
อืมก็ตอนเด็กๆก็ลำบากหางานทำตั้งแต่ตอนเรียนตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำขึ้นมาเรื่อยๆเอาช่วงตอนตอนโตเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าหนักมากจนแบบว่าผมไม่มีตังค์ผมใช้ True Point อะในโทรศัพท์อะ <laughs> ไปแลกไปแลกซาลาเปากินของเซเว่นอะพี่เพื่อแบบเออมันไม่มีตังค์แล้วอะก็เลยว่าเออเนี่ยเหลือ
กูจำได้แล้ว
True Point อยู่ก็ไปแลกกินแล้วกันได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างงี้นะครับ
เฮ้ยมันมีอยู่อันนึงเล่าแบบเร็วๆที่ไปทำงานอยู่ที่ที่หนึ่งที่กูชวนไปทำงานคือผมอย่างที่บอกอะคือแบบพอทำงานปุ๊บแล้วแบบมีช่องให้เพื่อนผมก็จะชวนเพื่อนไปทำช่วงนั้นคือไปทำแล้วได้เงินเดือนแบบโอเคมากเลยจนมาถึงสิ้นปีคือแผนกปิด
เราวางแผนว่าเออเดี๋ยวหมดนะมันจะต้องมีการต่ออะไรอย่างงี้แต่อันนี้คือแบบว่ากระทันหันว่าเดี๋ยวจะต้องปิดนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ แล้วคือแบบว่าปิดเร็วมากคือผมมาลอยตัวตรงผมอะจะย้ายสัญญาไปที่แกรมมี่พอดี
อืม
หมายถึงว่าใน part ของเบื้องหลังแต่ไอเซนคือแบบ <laughs> กูทำไงดีวะ
ทำไงดี
ไอ้เหี้ยคือรายได้จะเท่ากับศูนย์จังหวะคือเพลงเสแสร้งอะมาพอดี
<laughs> มาพอดี
จังหวะพอดีเลยแบบว่า
มาปุ๊บแล้วมันได้เริ่มได้เริ่มทัวร์พอดีอะไรอย่างเงี้ย
เร็วนี้เองนะเนี่ย
เออมันเริ่มแบบช่วงแบบ
พี่
cross กันนิดเดียวเองนะแต่มันสมเหตุสมผลสิ่งที่เราทำอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันโชคดีเรื่อง
อ่า
timing มากๆก็เลยแบบรอดชีวิตไม่งั้นก็เฮียใช้
ครับ
two point อีก
เออสู้ <laughs> แต่เราก็ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องวงอะเราก็สู้กันมา
เออ
ลำบากกันมาหนักนะพี่
เออเออ คุยกันบ่อยก็ไม่ได้ท้อในแง่ไม่ดังสักทีท้อกันในวงเองนั่นแหละที่แบบว่ามันเปื่อยกันไปอ่ะ
ใช่ มันจะมีความเปื่อยพี่บางช่วงอะไรเงี้ยแบบเปื่อยแล้วจนแบบว่าต้องคอยเช็คกันเองว่าเฮ้ยพวกมึง
เออ เออ อยากทำกันอยู่ไหมเนี่ย
อยากทำจริงๆใช่ไหมหรืออะไรอย่างงี้
เออ เคยคิดแบบว่าเหมือนกับว่าถ้ามึงเอาจริงอ่ะหยุดงานกันไปเลยหนึ่งเดือน
เออ
ไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วขลุกอยู่ด้วยกันเลย
เพราะว่าถ้ามันแบบว่าไม่ไม่สำเร็จอะแต่เราแบบซัดเต็มร้อยไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็ไม่ไม่เสียใจ
เออเราซัดเต็มร้อยไปแล้วมันไม่มีอะไรค้างคาแล้วอ่ะผมก็เลยคุยกันว่าแบบว่าเนี่ยเรายังทำไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเราจะมาหวังอะไรวะแต่ถ้าเราทำร้อยแล้วมันไม่สำเร็จนั่นคือมัน
อืม
make sense แล้วตรรกะมันครบแล้วอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นที่มาของไปแคมป์นะ
อืม
อืม
ทรงมันดีนะพี่เหมือนจะมาดีแต่ว่ามันก็บอกไม่ได้
อืมอืมทรงมันดี เออ
เหมือนผมรู้สึกว่าเอ่อเพลงร็อกมันตอนนี้มันเริ่มกลายเป็นสีสันนะครับ
อืมอืม
สีสันของในแต่ละแนวที่เขาจะไปผสมให้มันมีกลิ่นน่าสนใจมากขึ้นอะไรอย่างนี้
อืม ใช่เพราะฉะนั้นล็อกมันอาจจะกลับมาแต่คงไม่ได้มาแบบเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
อืม
แบบเป็นแบบล็อกที่เราคุ้นเคยอะไรเงี้ยเราต้องนิยามคำว่าล็อกใหม่แล้วก็ถ้าเรายังยึดติดกับ genre เราก็จะคิดว่ามันไม่มาอยู่ดีแต่จริงๆมันมาแล้วนะสำหรับผมนะมันไปอยู่ในทุกๆแนวเลยใช่
ใช่แล้วการที่มันไปอยู่ทุกแนวผมรู้สึกว่าเราอย่าไปตัดสินว่าแนวนั้นแม่งทำทำไมวะทำไม่ถึงเลยหรืออะไรเงี้ยจริงๆมัน
อืม อืมหรือคนแบบนี้เขามาทำล็อกทำไมผมว่าเรายึดติดกันเกินไป enjoy ดีกว่าถ้ามันทำถึงนะผมก็ฟังกลับมาไหมกลับมาแล้วแต่ว่าไม่ใช่รูปแบบที่เราคุ้นเคย
อืม
ใช่
ช่วงชีวิตก่อนที่เราจะเป็นศิลปินผ่านเรื่องการถูกบูลลี่อะไรมาบ้าง
อืม
สังคมแห่งการบูลลี่อ่ะมันมันเริ่มตั้งแต่ช่วงเรียนนะ
อืม
อืม
ด้วยด้วยลักษณะของเราด้วยแต่ก่อนนะผมอ่ะฟันเหยิน
อืม
ผมก็จะผมก็จะโดนล้อว่าแบบไอ้เหยินไอ้เหยินตลอดมีอยู่เรื่องหนึ่งฮามาก
อ่ะ
ไอ้เหี้ย
เอา
ขอสมบทขอสมบทเลยเถอะขอสมบทเลยเถอะแม่งเป็นเรื่องที่แบบไร้สาระมากแต่ว่ามันเป็นการบูลลี่ครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากไปโรงเรียนคือผมอ่ะเดินอยู่หน้าชั้นเรียนแล้วผมก็ไปพิงไอ้ผนังอ่ะที่เป็นระเบียงแล้วแขนผมมันไปทับขี้นกหลังจากนั้นมาตลอดทุกเทอมผมโดนเรียกว่าไอ้ขี้นก
ไอ้ขี้นก
ไอ้ขี้นกไอ้ขี้นกตลอดทั้งเทอมจนผมรู้สึกว่าเหี้ยกูไม่อยากไปโรงเรียนเลยว่ะ
มันมีความแบบกลมกลืนกับการใช้ชีวิตมากๆเลยการแบบบูลลี่อะแทบแทบแยกกันไม่ออกอะ
ใช่ ไม่ว่าจะเป็น เรียกชื่อพ่อล้อฉายาล้ออัตลักษณ์ของคนปกติเลย
อืมชื่อพ่อแม่นี่ต้องโดนทุกคนเลย
ต้องโดนทุกคน
ของผมนี่โดนเรื่องสีผิวพี่เหมือนแบบตอนเด็กผมตัวดำมากอะไรเงี้ย
เออเล่นบอล
เออเป็นนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเรียกไอ้เฉาก๊วย
เออ
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าดำหรือหวาน
เฮ้
เฮ้
เฮ้ย
ย
ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าวเจอกันใน TikTok ครับ พอเข้ามาตอนเป็นศิลปินแล้วนะตอนทำเพลงอะไรแล้วก็เริ่มจากวงก่อนแนวเพลงแนวแบบก๊อปวงนั้นก๊อปวงนี้
อืม ไอ้ไฮโดนหนัก
performance บนเวทีอะไรเงี้ยมาคบกับแฟนคนนึง
อืม
เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนที่คนรู้จักหน่อยก็อันนั้นโดนหนักเลยโดนแบบคือผู้ชายเกลียดเยอะมากเกลียดแบบไร้เหตุผลผู้หญิงบางคนก็เกลียดกูด้วยนะเว้ยกูแบบกูงงมากไม่เข้าใจวิธีคิดของคนแหละตอนนั้นคืองงไปเลยว่าคือทุกอย่างมันไม่ make sense เลยมันเหมือนคนเกลียดเราได้ง่ายมากเลยในวันที่รู้สึกว่ามีมีชื่อเสียงขึ้นมาก็ยังโดนนะ
โดน
ทำไม่ได้อีกเพลงนึงแล้วกันอย่ามาดังเพลงเดียวแล้วก็หายไปนะ
เออ โชว์หนึ่งชั่วโมงเล่นเล่นเพลงนี้แล้วที่เหลือมึงเล่นเพลงอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอออะไรประมาณอย่างนั้นกู cover Tilly Birds ไงไอ้เหี้ย
ครับ เออถูกถูกถูก
ก็รู้สึกว่าเราก็แค่ไม่ไปยุ่งกับเขาอะถ้าเขาเข้ามาก็แค่ปล่อยให้เขาเป็นเป็นเป็นเสียง noise ไป
อืม
เหมือนเสียงรถผ่านอะไรเงี้ยไม่ได้มีผลกับชีวิตมากใช่เพราะเรายังทำในสิ่งที่เราทำอยู่ไงแล้วเราและที่สำคัญคือชีวิตเราดีขึ้นเรื่อยๆ
อืมอืมอืม
อืม
มันมันแค่นั้นเราก็ทำสิ่งที่เราคิดว่าใช่แล้วก็ดูแลคนรอบข้างของเราไปสังคมของเราแค่นั้นพอแล้วผมว่ามันมันมากพอแล้ว